อ่าเนื้อสันแต่เป็นเนื้อแดงกัน เนื้อสัน
อ่าเนื้อสะโพกใช่ไหมคะ
สะโพกแป๊บนึงครับกำลังเติมสักครู่ เป็นไอโฟด้วย โฟด้วย
อืม
ดีซีมี
เป็นส่วนผสมไก่ใช่ไหมคะ ดังมันหมดเลยค่ะ อ๋อ
นี่ไหลก็ จะเป็นแบบเนื้อแดงสวยๆฮะ
เป็นเล้งบีโลละสามสิบค่ะ อ๋อ เป็นฝั่งนั้นนะคะ เอาสามโลค่ะ สามโลนะ
เนื้อแดงเท่าไหร่ครับ
อย่างละโลนะคะ
ที่อยู่ไหมเสียแล้วใช่ไหม
เสียแล้วเสียหลายปีแล้วเนี่ย
เออผมได้ยินข่าวว่าเสียแล้วแต่ก่อนผมรู้จักแกดีไง
เสียหลายปีแล้ว
เออหลายปีแล้ว
เรื่องราคามัน
เนื้อแดงโลหมู
แล้วขอขอดูของหน่อยเนื้อแดง
เนื้อแดงเขียนราคาเพิ่มเลย เนื้อแดงร้อยร้อยสี่สิบกับร้อยห้าสิบใช่ไหม
ไม่ในถุงมือซอยค่ะ
ฮะเนื้อแดง
อ๋อเป็นแบบซอยแล้วอ๋อ
อ๋อแล้วก็เป็นเป็นเป็นแผลเป็นอะไร
มีทั้งเนื้อสันทั้งสะโพก
ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อนี่ตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบครับสันสะโพกตามป้ายร้อยเจ็ดสิบ
เอาเลย มาไม่ยังไม่อยาก
สันสะโพก
เนื้อแดงต้องไปดูเจ๊แสง
เยอะนะ เฮียเฮียทำกับข้าวให้
เนื้อแดงเนี่ยเนื้อเนื้อเนื้อสะโพก เนื้อสะโพกใช่ไหมเนื้อสะโพกแล้ว
ทุกคนสวัสดีครับพี่
วันนี้วันว่าฟ้าผม
สามชั้นเท่าไหร่นะพี่พี่พี่แสง ร้อยเท่าไหร่นะฮะ ร้อยเก้าสิบสามชั้นในอันไหนเนื้อแดงร้อยร้อยห้าสิบอันไหนครับ ตัวนี้ร้อยห้าสิบนะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า แต่ก็ยังมีไงฮะของพี่พลของพี่แสงก็ยังมีนะฮะต้องมาร้านนี้ร้อยห้าสิบ พิมพ์ไปเลยครับว่าตลาดไหนร้าน ร้านแฟนผมเนี่ยอาจจะซื้อจากที่อื่นเป็นไม่แพง อันนี้อันนี้เราก็เจอได้เอาไหมฮะ
ไม่ได้เอา
เอาเอาอาร์ซีฟาร์ม
อ่า แล้วก็เป็นของ
นานแล้วครับ
ตอนนี้หมดจากของหัวหน้าโครงการอ่ะ
ครับ
ใช่
ครับครับครับเดิมเดิมร้อยสามสิบก็มาร้อยห้า
ก็เลยต้องปรับขึ้นแบบว่าให้คนเขารู้เดี๋ยวคนจะอธิบายมันเหมือนกันหมูเนี่ยสองอย่างเพียงแต่แยกมาธงฟ้ากับหมูเนื้อแดงอันเดียวกัน
เออ ครับ เออ
เราขายให้
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เนื้อสุกรนะครับโดยเฉพาะ ในช่วงที่จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่นะครับรวมทั้งสินค้าอื่นๆด้วยนะครับนะครับเมื่อเช้าท่านท่านก็มีกระแสข่าวว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้สั่งการมาที่กระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดก็ต้องติดตามสถานการณ์ในเรื่องราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อ ไม่ให้ผลกระทบกับประชาชนนะครับ เช่นพวกกระเช้าของขวัญอะไรต่างปีใหม่รวมทั้งอาหาร ที่จะต้อง บริโภคของพี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนของหมูนะครับ ที่มีกระแส มาอย่างต่อเนื่องว่าราคาหมูเป็นนะครับ มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็ในส่วนของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเองนะครับเราต้องก็ออกมาติดตามสถานการณ์นะครับ ราคานะครับที่ ตามเขียงต่างๆนะครับในอย่างวันนี้เราก็มาที่ตลาดสด ตลาดไนท์บาซ่าของเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะครับมาติดตามดูสถานการณ์ราคานะฮะ เนื้อสุกรชำแหละโดยเฉพาะเนื้อแดงนะครับเริ่มที่ร้านแห่งนี้นะฮะก็เข้าร่วมโครงการนะฮะ หมูตรงฟ้าลดราคาช่วยพี่น้องประชาชนนะครับเนื้อแดงราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับแต่ก็ตอนเพียงแต่ตอนนี้นะฮะได้ได้โครงการได้สิ้นสุดไปนะครับอาจจะพิจารณาในการที่จะขอขยายไปเพิ่มเติมเพิ่มนะฮะเมื่อหมดโครงการเนี่ยร้านนี้ก็ยังสามารถที่จะจำหน่ายในราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับในส่วนของหมูเนื้อแดงนะครับร้านเจ๊แสงนะครับซึ่งก็ถือว่าได้ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยในการตรึงราคานะครับมามาโดยตลอดนะครับ